นี้จะไปเนปาล winter ฤดูหนาวจะไปตะวันออกกลาง หน้าฝนชุ่มช้ำจะไปยุโรป ใบไม้พี่ใบจะไปตะวันออกไกล ญี่ปุ่น ไม่เอาอีกแล้วแอฟริกา เจอแต่สิงโตชีตาดูลาย อยากขับรถจี๊ปและหนีออกไปให้ไกล บึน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 
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะลูก สวัสดีทุกๆคนเนาะ อ่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วิชาบูรณาการรอบรู้สู่ท้องถิ่นของเราอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นหน่วยที่ 8 แล้วเนาะ ก็คือเรื่องของหน่วย summer นั่นเอง ซึ่งหน่วยนี้เนาะ ยังไม่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่า summer เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร นักเรียนเห็นพื้นหลังของคุณครูไหมลูก
เห็นค่ะเห็นค่ะ
นัก เรียนเห็นใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
สงกรานต์สงกรานต์
เห็นค่ะมี
ขอเจดี
summer เนี่ยมันมีเทศกาลเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ผู้หญิงแล้วก็มีทรายแล้ว
แล้วอยากรู้ไหมว่า
ก็มี วัด
หน่วยเนี้ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
เลย summer
ข้างหลังคุณครูเลยจ้า ที่นักเรียนเห็นข้างหลังเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง นี่แหละเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้แหละ
มีเจดีโค
อะไรนะ
เจดีโค เจดีไซน์ค่ะ
อ๋อ มีเจดีไซน์ด้วย คิดว่าจะได้ทำไหม
มีพระค่ะมีคนพระ
คิดว่าจะได้ทำไหม
ค่ะ
เราจะ
ได้
ได้เรียนเฉยๆหรือได้ทำด้วย อันนี้ยังไม่บอกหรอก แต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่า เนี่ยแหละ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือที่นักเรียนเห็นข้างหลังเนาะ ทีนี้เมื่อรู้แล้วว่าหน่วย summer เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวทีนี้เราเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้ก่อน ก่อนที่เราจะไปถึงนวัตกรรมของเรา เราไปเรียนก่อน โอเคเปล่า โอเค เบบี
โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ กิ้ง สวัสดีชั่วโมงที่ 5 5 5 5 ชั่วโมงที่ 5 นี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประเภทของพายุนั่นเองค่ะ ประเภทของพายุมันเป็นยังไงนะ ประเภทของพายุเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย แต่เราจะไม่ได้เรียนเอาทั้งหมดนะคะ วันนี้เราจะรู้แค่ประเภทของพายุที่อยู่ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั่นเองนะคะ กริ๊งกอง เข้าสู่จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ หลังจากจบชั่วโมงนี้ไปเด็กๆจะได้อะไรกลับไปนะคะ ชั่วโมงนี้พวกเธอเนี่ยจะสามารถบอกถึงประเภทของพายุได้ บะหมี่ง่วงนอนแต่เช้าเลยนะลูก เห็นนะ ต่อนะคะเด็กๆแซวกันขำๆเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องของพายุนะคะ วันนี้ครูเนตรไม่มีคำถามมาถาม เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลย เรามาพูดถึงเรื่องของพายุนะคะ พายุเนี่ยคืออะไร พายุนะคะ มันก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติชนิดหนึ่งนะคะ พายุอันเนี้ยมันเกิดจากการเคลื่อนที่ของลม หรือว่ามวลอากาศที่มีความแตกต่างกันของอุณหภูมินั่นเองนะ นี่คือตัวอย่างของพายุ นี่ใครไม่เคยเห็นพายุ นี่คือพายุนะคะลูก นี่คือตัวอย่าง เอ๊ะ แบบนี้เขาเรียกพายุอะไรนะ
พายุทอร์นาโด
นักเรียนว่าพายุแบบนี้นักเรียนว่าน่ากลัวไหม
ยุทอร์นาโดครับ พายุทอร์นาโด
กลัว กลัว
น่ากลัวใช่ไหม ทีนี้นักเรียนพายุเนี่ยมันมีแบ่งแยกออกไปได้หลายพายุมาก เดี๋ยวเรามารู้ว่ามันเขาแบ่งแยกออกมาเนี่ยมันมีพายุอะไรแบบไหนบ้าง กิ้งกอง เรามาพูดถึงประเภทของพายุกันนะคะลูก ประเภทของพายุเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป มันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างจากแรงของมวลอากาศในพายุ มันเกิดจากแรงของมวลอากาศในพายุนะคะ และก็สาเหตุของการเกิดพายุเนี่ยมันก็แบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ <coughs> ทีเนี้ย 3 ประเภทเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ไหนลองเดาดูซิ 3พายุเนี่ยที่เขาแบ่งออก 3 ประเภทไหนลองเดาดูซิว่ามันน่าจะเป็นพายุอะไรบ้างนะ พอรู้ไหม
พายุฤดูร้อนค่ะ
พายุฤดูร้อน
พายุ ฤดูฝน
พายุฤดูฝน
พายุฤดูหนาว
พายุฤดูหนาวโอ้ครบฤดูเลยอะ
ค่ะ พายุทรายค่ะ
อะไรนะคะ
พายุทราย
พายุทราย มีใครจะตอบเดาๆดูอีกไหม
พายุหิมะ
พายุหิมะก็มาโอ้ my god
พายุ พายุฝน
พายุฝน หมดยังหมดยัง
พายุ โตครับ
จ๋า โอ้พายุทอร์นาโด โอ้ อะเรามารู้จักกับการแบ่งประเภทของพายุนะคะมันก็มีแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันเนาะเด็กๆเรามาดูประเภทแรกนะคะ
พายุทราย
เรามาดูประเภทแรกประเภทแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนองนะคะเด็กๆพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนี่เหมือนในรูปเลยก็จะมี
ผมเคยเห็นค่ะ
ฝนตกมีฟ้าร้องมีพายุเนาะมีฟ้าแลบ
ผมเคยเห็น
พายุแบบนี้เนาะก็น่ากลัวอยู่นะเด็กๆเคยอยู่ในเหตุการณ์ไหม ฝนลม
ผมเคย
มีฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า
เคย ตอน ครูค่ะหนูเคยตอนเรียนออนดีมานนะคะ บ้านถล่มลงมาเลย
อ่ะพายุอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรพายุฝนฟ้าคะนองนะคะเด็กๆมันเกิดขึ้นในบริเวณที่มันมีอากาศร้อนชื้น ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันมักจะเกิดอยู่ในเขตแถบ เส้นศูนย์สูตรนั่นเองก็คือเขตร้อนนะคะ ประเทศอะไรนะที่อยู่แถวเส้นศูนย์สูตรประเทศอะไรนะ มีใครรู้บ้าง
ประเทศไทย
เอ้ย เก่งมาก มันคือประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยของเราถูกไหม ก็อีพวกฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันก็จะเกิดอยู่ในแถบเขตโซนแถบร้อนน่ะ ก็คือพวกเอเชียนี่แหละมักจะเจอกับพายุชนิดนี้บ่อยมากก็คือพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะคะ ลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองเป็นยังไงมันก็จะมีฟ้าฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็มีฝนตกหนัก ซึ่งเราเนี่ยมักจะเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเนาะ ใครที่พิมพ์เล่นนะ ขออนุญาตดูนะ เราไม่พิมพ์เล่นนะคะเด็กๆเดี๋ยวหักคะแนนนะคะโอเคทีนี้เรารู้จักกับพายุฝนฟ้าคะนองไปแล้วเรามารู้จักกับพายุอันต่อไปนะคะเด็กๆ กิ้งงองมารู้จักกับประเภทที่2ค่ะประเภทที่2นะคะเขาจะเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนนั่นเองนะคะ นี่ลักษณะพายุหมุนเขตร้อนนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นหมุนหมุน เอ๊ะ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยคืออะไรนะ บริเวณนี้เนี่ย
มันเหมือนเป็นก้อนๆอะไร
ทะเลครับ
อ๋อ ทะเลใช่ไหม ไม่ใช่ท้องฟ้านะ มันคือทะเลใช่ไหมคะ
มันคืออะไร
อันนี้ก็คือพายุหมุนเขตร้อน
อะไร
นักเรียนคะ แต่ทีเนี้ย อีพายุหมุนเขตร้อนเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ชื่อเดียวนะ มันจะมีแบ่งแยกออกมาเป็นย่อยๆๆๆชนิดของความแรงของมันเนี่ย อีกมากมายเลยนะ มารู้จักกับพายุหมุนเขตร้อนนะคะ พายุหมุนเขตร้อนเนี่ย มันจะก่อตัวขึ้น เป็นหย่อมนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำ ซึ่งอยู่พายุชนิดนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นบริเวณแถวเส้นศูนย์สูตรเหมือนกัน กับพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ พายุชนิดนี้มันจะเกิดอยู่ที่บริเวณใด พายุหมุนเขตร้อนมันจะเกิดอยู่ที่แถวแถบทะเลหรือว่ามหาสมุทรนั่นเองนะคะ มีเกิดบนดินไหม มีเหมือนกัน แต่ว่ามีน้อยมาก แทบไม่มีเลยแหละ พายุหมุนเขตร้อนเนี่ย ส่วนมากมันจะไม่มีบนดินนะคะลูก ถ้ามีบนดินเนี่ย เขาจะเรียกอีกพายุหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปรู้ว่ามันคือพายุอะไร
เราเดาว่าพายุงวงช้างเคยเห็นอยู่
อีพายุ อะไรคะ ไม่มีนะ โอเค ลักษณะของพายุเนี่ย มันก็จะหมุนเป็นรูปเหมือนที่นักเรียนเห็นในรูปเนี่ย หมุนเป็นวงกลม มีขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็สูงขึ้นเนาะ มันจะเกิดมาพร้อมกับลมที่รุนแรงนั่นเองนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับลมที่มันแรงมากๆนะคะ โดยอีพายุหมุนเขตร้อนเนี่ย มันก็แบ่งประเภทออกไปอีก แบ่งตามความแรงของลมพายุนะ แบ่งตามความแรงของลมพายุเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีประเภทอะไร แรงมาก แรงน้อย อะไรแรงที่สุด เรามาดูกับประเภทแรกนะคะ พายุหมุนเขตร้อนประเภทแรก เขาเรียกว่าพายุดีเปรสชัน เป็นพายุที่มีความแรงน้อยที่สุดในพายุหมุนฤดูร้อนนะคะ ซึ่งความเร็วของมันเนี่ย มันก็จะไม่เกิน 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วไหม
เร็วค่ะ
เร็วมาก
ก็ถือว่าเร็วอยู่ระดับนี้
63 กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับบ้านค่ายของเราเนี่ย ขับรถไปที่ไหนอะ ที่แกลงไหม เออ ประมาณแกลง เท่าๆกับบ้านค่ายไปแกลง ซึ่ง เราต้องขับรถไปแกลงเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงใช่ไหมค่อยจะถึงหรือประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งถูกไหมแต่อันนี้63กิโลเมตรเนี่ยมันเร็วมากชั่วโมงเดียวก็ถึงแปลว่าความเร็วของพายุ depression เนี่ยมันเร็วๆพอกับรถยนต์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยเรามาดูว่าลักษณะของพายุชนิดนี้เนี่ยมันเป็นยังไงพายุชนิดนี้นะคะมันก็จะมีฝน มีลม มีลมที่แรงด้วยแล้วก็มีฝนด้วยนะคะ อีฝนที่มันตกลงมาเนี่ยมันก็สามารถทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะคะ การสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตได้อย่างไรว่ามันเป็นพายุ depression เราก็จะสังเกตว่าเอ๊ะฝนลมที่มันตกลงมามันมีอะไรบ้างพายุ depression เนี่ยเด่นๆของมันเลยก็จะมีลมมีลมนะคะแล้วก็ มีฝนนั่นเองนะคะ ฝนตกมากก็อาจจะท่วมได้เหมือนกัน ระดับความรุนแรงของพายุ depression นะคะก็ ไม่น้อย อยู่ที่ระดับน้อยถึงปานกลางนั่นเองนะคะ พายุชนิดนี้เนี่ยสามารถทำลายบ้านเรือนของเราได้ไหม สามารถทำลายบ้านเรือนของเราได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะมันยังไม่แรงพอที่จะสามารถพังบ้านของเราได้
ไม่ได้
แต่พายุชนิดนี้เนี่ยมันก็จะมีฝน มีฝนมีลม ซึ่งมันก็สามารถทำให้เกิดน้ำท่วมได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือพายุเขตร้อนชนิดพายุหมุนเขตร้อนชนิดที่1ยังไม่แรงมากเรามาดูพายุหมุนเขตร้อนชนิดที่2กันคืออะไร พายุหมุนเขตพายุหมุนอันที่2ก็คือพายุโซนร้อนนั่นเองค่ะ
พายุโซนร้อน
พายุโซนร้อนเนี่ยมันก็ มีแรงพอที่จะทำลายบ้านเรือนได้แล้วนะ บ้านที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย รู้จักบ้านที่มันไม่แข็งแรงไหมบ้านที่เขาสร้างเหมือน ตามทุ่งนาอะไรพวกเนี้ย
รู้จัก
ที่มีโครงสร้างไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
รู้จักค่ะ
มันก็สามารถทำให้บ้านหลังนั้นอ่ะพังได้เหมือนกันนะ แล้วก็ยังสามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยมันหักได้ เหมือนในรูปเห็นไหม นี่ ต้นไม้หัก อาจจะล้ม เหมือนนักเรียนเคยเห็นข่าว ต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนอะไรพวกเนี้ยพายุโซนร้อนเนาะมันก็สามารถทำให้เกิด
เคยมีอยู่ค่ะ พายุฝนฟ้าคะนอง
ขึ้นได้
ต้องฟ้าผ่าใส่ต้นไม้
พายุชนิดนี้เนาะมันจะแรงแบบไหนพายุชนิดนี้เนาะมันจะทำให้มีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมน้ำท่วมเลยแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลาก
เป็นหีบอะ
พอน้ำป่ามันไหลหลากเนี่ยมันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยมันหักอะไรได้แล้วก็ทำให้ดินถล่มได้เหมือนนักเรียนเคยดูข่าวไหมว่าแบบอู้น้ำ เวลาฝนตกหนักๆจนถนน ขาดอะไรพวกเนี้ย มันก็เกิดจากพายุโซนร้อนนี่เอง พายุชนิดนี้เราจะสังเกตได้จากอะไรเราจะดูว่าเอ๊ะถ้ามันมีลมเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเดาว่าเป็นพายุโซนร้อนได้แล้ว แล้วก็ต้องมีลมแบบต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาลมแรงอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีฝนตกพวกเนี้ยมีฝนตกหนักแล้วก็มีความรุนแรงกว่า พายุ ที่เราdepression รุนแรงกว่าพายุ depression นั่นเองนะคะระดับความรุนแรงของมันก็รุนแรงมากเหมือนรุนแรงมากพอสมควรนะคะ
คะ
ระดับความเร็วของพายุโซนร้อนค่ะ ก็ตั้งแต่ 63 ถึง 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเร็วไหม เมื่อกี้ว่า depression เร็วและ
เร็วมาก ค่ะ
อีพายุโซนร้อนเร็วกว่า เร็วได้ถึง118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอู้ เกือบเท่าเครื่องบินแล้วนะเนี่ย เร็วพอๆกับเครื่องบิน
ใช่ เร็วกว่ารถ
โอเคอันนี้ก็คือพายุโซนร้อนให้จำไว้นะว่าพายุโซนร้อนเนี่ยมีความเร็วอยู่ที่ 63 กิโลเมตรถึง 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ต่อมาเรามาดูประเภทสุดท้ายกันชนิดสุดท้าย
พายุไต้ฝุ่น
มันก็คือพายุไต้ฝุ่นนั่นเองหรือว่า
โอ้ โหเพลง
เฮ้ยเขาเรียกว่าเฮอริเคนเคยได้ยินไหมพายุเฮอริเคน
เคยได้ยิน
อันนี้
ค่ะ
เอ๊ะมีใครสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไม
นะครับผมมากเลยเป็นการ
มันมีหลายชื่อจังเคยสงสัยไหม
เคยค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันมีหลายชื่อ
โลกรูปแบบใหม่
ชื่อของมันเนี่ยมันเกิดจากมันอยู่ในโซนประเทศอะไรเขาก็จะตั้งชื่อให้มันถูกไหม มันก็เลยมีหลายชื่อนั่นเองเนาะพายุไต้ฝุ่นหรือว่าพายุเฮอริเคนเนี่ยก็คือพายุอันเดียวกันนะคะ พายุตัวนี้นะคะมันก็จะมีความแรงอยู่ที่ระดับมากที่สุดเลย ซึ่งสามารถทำให้เกิดความเสียหาย ในกับพายุโซนร้อนเนี่ยก็มีความรุนแรงมาก มันเสียหายยังไงบ้างคุณครูโอ้โหมีฝนตกหนักมีน้ำท่วมอาคารมีเสาไฟฟ้าหรือว่าต้นไม้เนี่ยมันหักมันพังหักลงได้แล้วก็ยังทำให้เกิด อัคคีภัยอัคคีภัยก็คือพวกเกี่ยวกับไฟ มันก็สามารถทำให้เกิดไฟไหม้จากฟ้าผ่าฟ้าแลบได้นะคะ แล้วอีพวกที่ไปออกเรืออยู่กลางทะเลพวกนี้ก็สามารถเรือเนี่ยพลิกคว่ำ จมน้ำตายได้เพราะว่า เวลามันเกิดพายุชนิดเนี้ยคลื่นลมทะเลเนี่ยมันจะแรงมาก
มันเป็นสูงเป็นพิเศษ
เรือเนี่ยไม่สามารถออกทะเลได้เลยก็ว่าได้นะคะมีความรุนแรงมาก ความรุนแรงของมันเนี่ยรุนแรงแค่ไหน ก็118กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ เร็วไหมอ่ะ
มันเหมือนกับอันเมื่อกี้นิดนึงแค่แรงกว่ามากเลย
เออ แต่ก็อันเมื่อกี้เนี่ยมันจาก63ถึง118กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมแต่พายุไต้ฝุ่นเนี่ยคือ118 กิโลเมตร
ใช่ครับ ไต้ฝุ่นนี่คือ 118เลยไม่มีลดหรือต่ำกว่านี้
แล้วก็ อาจจะสูงกว่า 118กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ อ่า มันมีพลังทำลายล้างสูงมากใช่ไหม อันนี้
โอ้ก็จากบ้านค่ายเราไปจันทบุรีเลยสิครู
ใช่ไหม บ้านค่ายเราไปจันทร์เนี่ยประมาณ118กิโลเหรอ ประมาณนี้ใช่ไหมอู้เร็วนะเนี่ยปกติเราไปจากบ้านค่ายไปจันทบุรีเนี่ยเรานั่งรถกี่ชั่วโมง
ผม
บางคน
3 ชั่วโมงครึ่ง
สามร้อย
นั่งจนหลับอ่ะบางคนนั่งจนหลับ
ครับ
ใช่ไหมบางคนนั่งจนหลับตื่นมาว้าวถึงแล้วจันทบุรีโอ้อันนี้1
หัว มันไปเกิดวัน
ชั่วโมงถึงเลยเร็วมาก แปลว่ามันก็ต้องรุนแรงมาก อ่ะโอเค ต่อไปมารู้จักกับประเภทสุดท้ายของพายุกันค่ะ ประเภทสุดท้ายเขาเรียกว่าพายุทอร์นาโด หรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีชื่อมันเหมือนกันพายุ ของประเทศไทยเราจะเรียกว่าพายุ
อายุ
งวงช้างนั่นเองแต่ว่าถ้าเรียกแบบสากลเรียกแบบต่าง
งวงช้าง
นี่ไงงวงช้างจริงๆด้วยมันต้องมีจริง
ประเทศเขาเรียกกันก็คือพายุ ทอร์นาโด พายุชนิดนี้นะคะมันก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงกรวยเหมือนที่นักเรียนเห็นในรูปอันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะ
เหมือนงวงช้างตามชื่อ
มันจะเป็นรูปทรง
ผมเคยเจออยู่ฮะ
โอ้เคยเจอด้วยเหรอไปเจอที่ไหนลูก
ตอนนั้นกำลังขับรถไปส่งย่าทีนี้ก็กลับมามันเป็นเหมือนเป็นพื้นที่นาใหญ่ๆทีนี้ผมก็เห็นเป็นเงาเงาแบบนี้เลยฮะ
อืม หรอ เออ อ่ะพายุทอร์นาโดนะลูก
ผมเคยเจออยู่ที่กรุงเทพครับ
ผมเคยเห็นแบบใน
อ่ะ
YouTube อะครับครูตอนผมกี่ขวบเอง2
อืม
ขวบมั้ง
อ๋อ
เขาไปถ่ายมาได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารู้จักกับพายุตัวนี้กันเนาะ
ไป ตามจริง
พายุตัวนี้มันจะเป็นรูปทรงกรวยนะคะเด็กๆซึ่งมันก็มีความยาวจากพื้นดินเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้าใช่ไหมอ่า
และอันนี้สามารถติดไฟได้ สูง
ใช่ พายุชนิดนี้นะคะมันก็จะมีทั้งเกิดอยู่ที่บริเวณกลางทะเลหรือว่าบนบกหรือว่าบนบกก็คือแผ่นดินของเรานี่แหละ
รุนแรง
ตัวนี้มันเกิดจากอะไรพายุตัวนี้มันเกิดจากการก่อตัวของก้อนเมฆมันหมุนเอาก้อนเมฆเนี่ยลงมาเป็นเกลียวเป็นเกลียวลงมาสู่พื้นดินนะความเร็วของมันคือเร็วมาก เร็วแค่ไหน
500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้าแล้วก็พลังทำลายล้างของมันนะลูกสูงมากมันสามารถกินบ้านทั้งหลังไปได้เลยสามารถดูดเอาบ้านทั้งหลังเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้าได้เลย
ผมเห็นแล้วผมอึ้งอ่ะ ใช่คุณครู เขาบอกว่าข้างในพายุไม่มีอากาศ
เออปลิวเลยแหละโอ้อันตรายนะพายุชนิดนี้
ตั้งแต่บ้านค่ายเราไปเกือบไปถึง นครราชสีมาเลยอะสิพ่อครู
ใช่ไหม
ไปที่กรุงเทพ
500 กิโลเมตรจากบ้านค่ายเราไปถึงนู่นเลยโคราช
เร็วกว่าเครื่องบินแล้ว
ใช้เวลาชั่วโมงเดียวหูแล้วแบบมันไปไกลได้เร็วมากน่ากลัวอันที่นักเรียนเจอเนี่ยมันไม่ใช่พายุทอร์นาโดแน่ๆถูกไหม เอออันที่นักเรียนเจออาจจะเป็นพายุ depression นี่แหละมันก็จะมีพลังหมุนแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่รุนแรง
ผมไม่เคยเห็นพายุอันไหนเลยนอกจาก
แต่ว่าอีทอร์นาโดเนี่ยมันไม่ค่อยจะเกิดแถวบ้านเราหรอกมีน้อยมากถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดอยู่บริเวณกลางทะเล
พายุ ไม่เคยเห็นอยู่
อยู่แถวแปซิฟิกอะไรไปนู่นอ่ะเพราะว่าถ้ามันเกิดในบ้านเราเป็นไง พลังรุนแรงไหมคิดว่าจะเหลือไหมบ้านเรา
โอ้ บ้าน แรงแล้ว
จินตนาการดูสิมีพายุหมุนเกลียวๆเนี่ยหมุนผ่านบ้านเราบ้านเราจะเหลือไหมลูก
ไม่เหลือค่ะ
เออ
ไม่เหลือครับ
นั่นแหละ
แต่เหลือนะครับ เหลือแต่ปลวกที่อยู่ในบ้าน
ปลวกคุณครูว่าน่าจะไปก่อนอันอื่นเลยนะตัวเล็กนิดเดียว
น่าจะไปด้วย
อ้าวโอเคตอนนี้เราก็รู้จักกับพายุต่างๆมาแล้วเนาะทีนี้ เรามาพูดถึงพายุเนี่ยพายุมันเคลื่อนที่เข้าประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นพายุอะไร มันก็คือพายุหมุนเขตร้อนนั่นเอง
ร้อน
แล้วที่เจอบ่อยที่สุดในประเทศไทย
เพราะว่ามันเขตร้อน
ก็คือพายุชนิดไหนในพายุหมุนเขตร้อนนั่นก็คือพายุ depression ก็คือตัวที่มันอ่อน ตัวที่มันมีพลังน้อยที่สุดเนาะ ตัวที่มันไม่ค่อยรุนแรงมากถ้าเราเจออันที่รุนแรงน่ากลัวไหม น่ากลัวเนาะดีแล้วที่เราเจอแค่พายุตัวที่มันอ่อนแรงที่สุดเนาะเราก็จะเจอแค่พายุ depression เนาะ พายุอันเนี้ยมันก็จะเคลื่อนที่เข้าประเทศไทยในช่วงเดือนอะไร มีฤดูที่มันเข้ามาด้วยนะ มันไม่ได้เข้ามาตลอด12 เดือนของเรานะลูก มันจะเข้ามาเป็นช่วงนะคะ ช่วงที่มันจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือน
พฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม
ตุลาคมนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ว่ามาทุกวันนะ แล้วแต่วันที่มันจะมาเนาะ ก็จะมาในช่วงเวลานี้นะ บริเวณที่เราได้รับผลกระทบในประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบจากพายุหมุนเขตร้อนเนี่ย ก็คืออีพายุ depression เนี่ย มันมี ภาคไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ มันก็จะมีภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคเหนือนะคะ อันเนี้ยคือได้รับผลกระทบเต็มๆรับผลกระทบอย่างไรก็ประเทศของเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงฤดูฝนพอดีใช่ไหมก็มีฝนตกปกตินี่แหละอยู่ในช่วงฤดูฝน แต่พออีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามา จากมีฝนอยู่แล้ว มันก็ทำให้มีฝนตกหนักกว่าเดิม ตกถึงขั้นเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีน้ำท่วมบริเวณที่ได้รับผลกระทบ เหมือนที่นักเรียนได้ยินข่าว เหมือนปีที่แล้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี
เออ
ใช่ไหม ใช่อุบลไหมหรือว่าขอนแก่นนะที่น้ำท่วม นั่นแหละก็เกิดจากผลกระทบของ
ชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิ
ไอพายุหมุนเขตร้อนนี่แหละ จากที่มันมีฝนตกอยู่แล้วเนาะ พอฝนมันตกหนักตกเพิ่มเข้ามาอีก มันก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมได้นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เรามาสรุปเรื่องที่เราเรียนกันนะคะ พายุแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ
สามกลุ่มค่ะ
พายุมันแบ่งออกได้ 3 กลุ่มนะคะ
สามกลุ่มครับ
กลุ่มที่1คือ
พายุฟ้าคะนองค่ะ
พายุฝนฟ้าคะนอง กลุ่มที่2คือ
พายุหมุนเขตร้อน
พายุหมุนเขตร้อน
พายุหมุนเขตร้อนเนาะ
เขตร้อน
กลุ่มที่3คือ กลุ่มที่3ก็คือพายุทอร์นาโดนั่นเองหรือว่าพายุงวงช้างนะคะ
พายุโซนร้อนใต้ฝุ่น
ทีเนี้ยกลุ่มที่2นะคะพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยมันก็จะแบ่งประเภทความรุนแรงของพายุออกไป แล้วก็มีชื่ออีก มีชื่อของมันไปอีกนะคะ มีชื่อตามความแรงของพายุชนิดนั้น
งวง
ซึ่งแบ่งออกมาได้เป็นพายุอะไรบ้าง
เขตร้อนงวงช้าง
1คือพายุ ดี
Depression ค่ะ
พายุดีเปรสชันแล้วก็พายุอะไรอีก
พายุโซนร้อน
พายุโซนร้อนแล้วก็พายุ อะไร
เร็ว
แล้วก็พายุไต้ฝุ่นใช่ไหมคะเย่จบแล้ว1ชั่วโมงของเราไม่ยากทีนี้ งานนะคะเด็กๆงานจะมีอยู่2อย่างด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะห้อง1ถึงห้อง5ห้อง1ถึงห้อง5เดี๋ยวห้อง1ถึงห้อง5เดี๋ยวรอกันนะห้อง6 7 8เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวคุณครูมีงานให้ ห้อง1ถึงห้อง5นะคะจะมีใบงานใบงานที่3นะคะเป็นประเภทของพายุเนาะก็จะมีตอบคำถาม บางคนเหมือนเดิมใครจะปริ้นก็ปริ้น แล้วใคร ไม่มีเครื่องปริ้นเราก็จดลงสมุดจ้าแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ส่งที่ไหน
คุณครูครับส่งรูปไปไลน์นี้ไปในกลุ่มไปได้ไหมครับ
ได้จ้ะเดี๋ยวเด็กๆรอแป๊บหนึ่งให้คุณครูอธิบายจบก่อนคุณครูส่งให้อยู่แล้วไม่มีว่าคุณครูไม่ส่งโอเคไหม อันนี้เป็นงานของห้องไหนคะ อันนี้เป็นงานของห้อง1ถึงห้อง5ต่อมาเรามาดูงานของ ห้อง6ถึงห้อง8กันค่ะ งานของห้อง6ถึงห้อง8นะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยสรุปความรู้ประเภทของพายุลงในสมุด จากนั้นก็ถ่ายรูปอัปโหลดลงในกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่มของครูแกะนั่นเองนะ ซึ่งคุณครูสรุปให้ดูหรือยัง คุณครูสรุปให้ดูหรือยัง
สรุปให้ดูแล้ว สรุปแล้วครับ
สรุปให้ดูแล้วใช่ไหมใครจำได้บ้างง่ายมาก เดี๋ยวทีนี้คุณจะส่ง2อันนี้ให้เนาะแล้วก็จะเขียนบอกว่าของห้องไหนเป็นห้องไหนเดี๋ยวใครรอจดรอแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูขอ ส่งลิงก์ให้ก่อนโอเคไหม
คุณครูครับ
จ้า
ห้อง6ถึงห้อง8ส่งลิงก์มาก็พอครับผมจะดูโจทย์อย่างเดียว
อ๋อโอเคค่ะปื้ม